ໂຕໃຫຍ່ມາເລີຍນີ້. ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງ? ໂອເຄນະນີ້ ນີ້
ໃຜໃຫຍ່ກວ່າກັນ.
ພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ອຸ້ຍ ມາອີກແລ້ວ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້
ແລ້ວກໍເອົາເກັດອອກ ອອກ ເອົາຂີ້ຫຍັງອອກກ່ອນ.
ຊ່ອຍກັນ ຈະໄດ້ແມ່ນ້ອງກິນເພິ່ນຊອກເກັບຖ່ານ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພໍ້ກັບບ່າວກອງຄຳຄືເກົ່າເນາະ. ບ່າວກອງຄຳກະຊິພາພີ່ນ້ອງ ມາຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເອົາປາແຫຼະ ເລີຍມາເກັບຜັກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັບຜັກແລ້ວຈັ່ງໄປເອົາປາ. ກ່ອນຈະໄປກະຂໍຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມບ່າວກອງຄຳເນາະ. ໄປ ລຸ້ນໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຕອນນີ້ມາຮອດໝ່ອງເກັບຜັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ແດດແລ້ວມື້ນີ້ ບ້ານນີ້ກະໜາວ ຊິໜາວໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ມື້ນີ້ແດດຮ້ອນຢູ່ມື້ນີ້ ມື້ອື່ນແຮ່ງແດດຄັກ. ໄປ ດຽວເກັບຜັກກ່ອນ. ນີ້ ເອື້ອຍເພິ່ນກໍມານຳແລ້ວມື້ນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ປະກ້າປະໄປຜູ້ດຽວ <laughs> ຢ້ານຄົນລັກເດັກນ້ອຍ. ປະ ຫາເກັບຜັກແລ້ວ ເຮົາອັນຊິໄປຕຶກແຫເອົາປາໄດ້ມື້ນີ້ໄດ໋ ປະ.
ນີ້ ເຮົາຫາຕາມຫ້ວຍຕາມຮ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຈັກຜັກອີ່ຫຍັງວະອັນນີ້ ກິນບໍ່ເປັນ. ນີ້ ໂອ້ ເພິ່ນເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຜັກອີ່ຫຍັງນະ?
ຜັກຂີ້ສົ້ມ
ຜັກຂີ້ສົ້ມ.
ໄປໄວ້ໃສ່ເຄືອໄດ້ປາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາຜັກຂີ້ຂົມນຳ.
ມັນບໍ່ມີຜັກຂີ້ຂົມນະ.
ບໍ່ມີບໍ່? ມີຢູ່ແຖວເຊຢູ່. ເກັບເອົາຜັກຕົບກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ຜັກນອກ ຜັກຕົບມາແຕ່ໃສອີກ?
ບໍ່ຈັກ
ບໍ່ຈັກຜັກຕົບ ຜັກນອກ ຜັກນອກແບບນີ້ນະ.
ກະລືມຂ້າວ. ນ້ອງ ຜັກລອງຄົມມີເສີຍ.
ຜັກລອງຄົມນະໂຕນີ້ໄດ໋. ຜັກລອງຄົມກັບຜັກລອງສົ້ມປົນກັນ.
ຫາຍາກໄດ໋ຜັກລອງຄົມນີ້.
ຍາມນີ້ ຫາລອງບອນກັບມັນເຖົ້າແລ້ວ.
ຢູ່ຊີ້
ມັນເຖົ້າ ມັນແກ່ແລ້ວ. ເອົາມາໄວ້
ໃສ່ແກງ
ໃສ່ຕົ້ມ ໃສ່ແກງໄດ້ເບິດ. ນີ້ຈິຈັນກໍຮ້ອງໄດ້.
ຈະໜ້ອຍຮອດຍາມຕິດ ດຽວຜັກໃສ່ຖົງຢາງພີ່ນ້ອງ.
ຖົງຢາງກໍຕຽມພ້ອມພີ່ນ້ອງ. ກະຕ່າຂ້ອຍຊິໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງໄດ້ນີ້ໄດ໋.
ເພິ່ນຊິເອົາກະຕ່າໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ ເອົາກະຖົງ
ເກັບຕໍ່ອີກຈ້ະ. ຢ່າມັນຄ່ຳກໍມັນນີ້ນະ ຟ້າວໄປຊອຍດອງເຂົາ.
ໄປ ເຫັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຜັກໜອກ ກິ່ນມັນຈະອອກຫອມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບຢູ່ ພໍກິນ ຈຸ່ມແກງໜໍ່ໄມ້ກໍແຊບ.
เสร็จ ไปเราไปหาหมอใหม่อีกมัน นี่เห็นนี่เด้อพี่น้อง หากินยากไปผักกันพี่น้อง หากินยากอยู่ มันจะออกกินหอมๆเลยนี่พี่น้องเห็นนี่เลยนี่ โอ้ยใหญ่เติบ อยู่ ข้างหน้าพี่น้อง นี่ก็อันใหญ่งาม โอ้ กินกับต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่ ผักละคมพี่น้อง นี่ ผักละคม มาสิไปเอาปลาพี่น้องเห็นอีแล้วโอ้ย อดบ่ไหลก็เลยเอาก้อนบาดนี้ มาสิไปเอาปลาได้เห็นผักอันนี้ ก็เลยเอาผักอันนี้ก่อนสิได้มันพี่น้อง หลาย โอ้ยใหญ่เติบ ไปเอาปลาบาดนี้ก็บ่มีหม้องแว่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผักเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่ไฮ่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่พายพุ่นแหละนี่ผักก็ได้เติบเลยพ่อเลยพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันอยู่พายพุ่นแหละนี่พี่น้องตอนนี้มาฮอดพายเลย โอ้ปลาบัวอยู่ น้ำน้องน้ำพายพายเพิ่นก็น้ำบกหลายเติบเลย จังน้อยเพิ่นก็รูดได้นี่ บกหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ แห้งหลายเติบเลย อ่ะ แกงุ้มก่อน โอ้ยแค่ไหน
เอาแค่บ่ โอ้ย ปลาคอบ่
มองลงนี่
โอ้ยอันนั้นมันปลาซิว มองปลาซิวแม่ ปลาคอใช้เบิด
ได้ไปมองใหญ่เนาะ
มองปลาบ่
เข้าหูไหม โอ้ย โอ้ มันเลยพี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ โตใหญ่มาเลยนี่ โอ้
เฮ้ย
ยัง มีปีกอยู่
โอ้ย
ตื่น โอ้ย
มันออกป้องขาดแล้วเนาะ
เฮก็เฮขาดขาด ไปเลิกไหม
พี่เลิกว่าพี่เลิกว่าพี่ มาพี่เลิกว่าพี่มันจะขาด
ไปดู ป้าเนี่ยเนาะ
ปลาปุ๊ก
ปลาปุ๊กหน่อย โอ้ ปีงก็
แซ่บ
แซ่บอยู่ โอ้หมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ มาแล้ว นี่ ใส่เลยออกเท่าไหร่จ้ะ ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย พอดีตบสม
แค่ของกว้างแม่
เอาลงได้ไหม ลูกมือมันจิกลง สูบลงก็สอน สูบลงมันจำดินโอ้สองมือ
ปลาซิวจะไล่ปลาซิว
โอ้ อันนี้ว่าขาดบ่มีบ่เสียวออก ได้คู่บาทโลก
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
ฟันบ่
นี่
เฮ้ย
โอ้สองตัวสองตัวโอ้ย โอ้มาแนวพี่น้องเอ้ย คนละโตเลย
คนละโตบ่
เออ นี่ โอ้ มาแนว โอเคนะนี่นี่
ไปใหญ่กว่ากัน
โอ้ยของข่อยใหญ่กว่า
เอาของมาของมา
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กูก็เลย
นี่นี่โอ้ยมันอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ไป
โอ้ยนี่โอ้
โอ้
มันเนี่ยเอ๊ะ
นี่นี่ฮะ
ได้ครับเอาไหมเอาไหม
วิ่งใหญ่เติบเลย
นี่นี่ เจ้าสิไปใช้รถข่อย
อย่ากู้ไม่แฮนะ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าว
เห็นบ่
อีเดียวอีเดียว
อุมานเด้อพี่น้องเอ้ย ได้สามโตแล้วตัวนี้
จิกจิกก่อนจิกก่อน
จิกก่อนจิกก่อน
มันนี่แล้ว
เดี๋ยวบ่
ไปแล้ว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 หามันแล้ว สามตัว ไปพี่ มาพี่ของมัน เฮ้ย ดีๆ ก็ไม่ ปลามันอยู่บนเลิก
โอ้ จำลืมโหลดมือ มีบาดบาดบ่เนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มองน้อยๆ ยังถืก อุ้ย โอ้ ตัวใหญ่เติบ อ๋อ ทุ นี่ ไป เดี๋ยวไปงุมเบิ่งแหก่อน แหกะแก่แล้ว บางอย่างนี่ เฮ็ดฟ้าโหลด
นี่เด้ ขาดมาหาขาด ไป ไป ไป
ตัวไหน
แม่นค่ะ
เนาะ
เกือบบ่ทัน เนี่ย
มีขึ้น มีขึ้น
เอ้า
เออ นี่ขาดไปทอง
ล้มหมดช่าง
นี่พี่น้อง ได้ตัวหนึ่งบางอย่างนี่ ใส่ของก่อน ไป เดี๋ยวงมอีก โอ้ย พี่น้อง มาเร็วดิ โอ้ โตใหญ่ อ๋อ มาแล้วนี่ บักใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย จูบอยู่ โอ้ย ซ้ำสิเอา โอ้ นี่พี่น้อง มาแล้ว อุ้ย มาอีกแล้ว โอ้ย แหกะแหขาด ปานนั้นยังหมานพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ย คุบไวกว่าปลาอีก ข้อยก็ได้ โดดไวกว่าปลา หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้วนี่ โอ้ย โตน้อยๆ โตนี้เลย บ่ใหญ่ปานใด ได้สามโตได้โตนี้ ในหม่องนี้ข้อยกะ นี่ น้อยอยู่ พอกินอยู่ส่ำนี้ก็ได้ ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ปลาเนี่ย เห็นบ่
เฮ้ เฮ้ เอ้า แล้วนี่ที่ใด พากันเล่นขี้ตมเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่
ปลาเข็ง
ปลาเข็งก็เอา
หมานอยู่
โอ้ ส่ำควายแมบน้ำละบาดนี้
ได้โตหนึ่งพี่น้องเอ้ย สองโตเทิงปลาเข็ง ใส่คอกก่อน ไป ปุ๊บอีกก่อนมา โอ้ย มาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ โตบักใหญ่อยู่ นี่ โอ้ มาแล้ว หมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย สองโตเทิงปลาเข็ง ใส่คอกก่อน ไป ปุ๊บอีกก่อนมา โอ้ ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ หมานสองโตเลยนี่ โอ้ โตนี้ก็โตบักใหญ่ๆ มัน บานเอาเลย บ่ได้แก่เลยนี่ โอ้ มาแล้ว เอาขึ้นก่อนโตนี้ นี่ ถืกคักถืกแน่ขนาดพี่น้องเอ้ย มันดิ้น นี่ ไอ้ได้ปองก่อน โอ้ ปองขาดดีพี่น้อง <laughs> โตใหญ่เลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ ใหญ่คักขนาด ไป นี่ ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ สามโตเลยนี่ โอ้ แม่น้องกิ๊บเพิ่น ไปบ่หั่น
แล่นขึ้นโคกย่านี่
โอ้ ใส่ของก่อน สามโตเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาก็ได้หลายเด้นะ เดี๋ยวอีกก่อน 2-3 บาทพี่น้อง ปลาละสามโต โอ้ย ใส่ของก่อน นี่ ได้บักหลายมัน ไป เดี๋ยวไปปิดปลา ปลากระเดือน้อย ช่วยเอื้อยก่อน อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งเอื้อยเพิ่นปลดปลา ปลาซิวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ถืกหลาย เพิ่นปลดปลาซิว ถืกหลายขนาด อ๋อ โธ่
ปลดช่วยกันฟ้าวเมือ
นี่ ปลาซิวใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่
ชูสีมองหัวหน้าเด้อ
โอ้
ช่วยให้มันขาดหัวขาดหางเด้
สอนเอาก็ได้
ได้ช่วย เอาคือหลุดมาทางนี้แล้ว อ้าว ชูดึง ปลดกลับไปกลับมา บ่เบิดจักเทื่อบ่
จูด
มาดูนี่ โอ้ มันก็บ่ได้ใส่เด้
โอ้ย ลมหนาวอีกแล้ว
เอา ยามมื้อแลงน่ะอุณหภูมิลด
ผมก็จะได้เมือเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาค่อก็หลายๆ เติบแล้ว ปลาซิวก็ปลดแล้วแล้ว เมือพ้อกันอยู่เฮือนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาซิวก็ไปเบิ่งอยู่เฮือนพุ้นแหละกับปลาค่อ ไป นี่พี่น้อง ตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้ว เดี๋ยวหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเด้อ เอา ตอกปลาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้หลายเติบเลย อ๋อ ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย
ว้าย
ได้โตใหญ่ๆ เนาะ ใหญ่เพิ่นดะ โอ้ แบ่งเมือให้แม่น้องกิฟนำ
แบ่งมือให้แม่ เซาเท่าใดก็เซาพอดี บ่ค่อยนับอัน ชูอยากไป ชูอยากไปทางไหน โอ้ ชูอยากไป ชูอยากไป
ตัวใหญ่ขนาด โอ้ ตายแดน เอาไปนี่ ตัวใหญ่
อ้าว
แกงเอาพี่น้องเอ้ย แกงใส่
โอ้ โหลดไปเองล่ะ ด่างนี่ อันนี้มันนี่ ด่างอันนี้โหลดมันนี่
แกงใส่ผักนกส้มเนาะ ตัวใหญ่ขนาด ตัวนี้ค่อยได้
บุ้ย ตัวใหญ่ตัวนั้นข่อยได้บ่แม่นบ่
ถึงแหข่อย
ถึงแหจ้ะบ่ เกือบครึ่งกระซ้ำ
ได้ขนาด
ว่าเนาะ น่าแล้วก็เอาเกล็ดออก
เดี๋ยวไปซอเกล็ดก่อนพี่น้อง
ซอเกล็ดออก เอาขี้ยังออกก่อน
ซอยกันจะได้กินไว
ไปตำบักพริกพุ้น
ตำบักพริกก่อนบัดนี้ก่อน ตำบักพริกก่อนพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็ค่ำลงค่ำลงนะ เฮ็ดซอยกัน สิค่ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมขนาด ตอนแลงก็ลม
จะเด้อ กับเพียงนะ ใช้ของกันนี่ไป
กิบเพิ่นก็มาเลย พริกใส่ก่อนพี่น้อง ถ้าบักพริกใส่ ถ้าแม่น้องกิฟเพิ่นซอเกล็ดปลาแหละ จักหน่อยจักหน่อยซอเกล็ดปลา ใส่ปลาก่อน แม่น้องกิฟเพิ่นซอเกล็ดถ่าเดี๋ยว เราจะปรุง
แป้งนัว เขีย โอ้ เพิ่นได้ของฝากหลายเนาะ ปลาแดก หม้อฟดก่อนนะ จั่งใส่อันผักขี้ส้ม แน่ ไข่มดแดงข่อยอยู่ไสบาดนี่ โอ้ย
นี่พี่น้อง หม้อข้าวโพดอะ เดี๋ยวใส่ผักก่อน ผักก็สุกเลย แม่น้องกิฟเพิ่นปิ้งปลาให้แม่น้องกิฟ
สองโต
คอ
ปลาค่อ เฝ้าเด้อ
งุ่มมานี่ เออ
สิไปหดเบี้ยยางเฝ้าเด้อ
อ่ะ เบิ่งหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ น่าจะสุกเลย เดี๋ยวซีมก่อน แซ่บอยู่บ่ แม่น้องกิฟเพิ่นปรุงนี่ บ่มั่นใจ โอ้ย แน่นอน แน่นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นปรุงแน่นอนอยู่แล้ว ไป เดี๋ยวปรุงก่อน อ๋อ หม้อก็สุกแล้ว เดี๋ยวปรุงก่อน ก่อน โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง กับข้าวแลง แกงปลาค่อ มา มา ใส่ผักนางส้ม จักจั่นก็ฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย เอามา
มอนชูอยู่บ่ ชี้ตัวกินแล้วนะ
อันนั้น มัมมัมมัม พุโต มัมมัม มัมมัม เก่งมาก เห็นไหม มัมมัม พุโต พุโต เห็นไหมลูกเอ้ย โอ้ ปลาโด ส้มปลาโด
ส้มปลาโด
กินในซีนนะ กินในซีนได้
ปลาโดโตดีๆ มีกระปูและยาลู
ยา ปุ๊บเลย
เอาอีกแม่ปอนชิ้นเนอะ
บ่ บ่
ก็ห่อไปตาย
ตอนนี้ข้อยก็ขอกินน้ำเรียบร้อย ก็จะได้ปิดคลิปลงสิเนาะ ก่อนจะปิดคลิปก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมองคำ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย มาสิพาพี่น้องหาหยัง